ขังไว้ขังไว้ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาก็คือถุงตดจำนวน5ถุงนะมันคือแก๊สไข่เน่าอ่ะซึ่งมันเหม็นมากๆแล้วเราก็จะโยนใส่เยลรอเยลเข้าห้องน้ำไปเราจะโยนใส่แล้วก็ขังเยลไว้ในห้องน้ำนะ ดูว่าเยลโอ้โหเหม็นว่ะยังไม่ได้ระเบิดเลยเหม็นแล้วอ่ะ
ให้มันตายไปเลย
อ่ะ ไปโยนใส่เลยเดี๋ยวรอเยลเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็จัดการครับตอนนี้เยลอยู่ในห้องน้ำนะครับเราก็เริ่มปฏิบัติการเลย
อุ้ย โอ้ถุงแตก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ยแตกแตก สรุปกระโดดตากล้องกูหมดเลย ไม่ระเบิดเลย
ขังไว้
โดนดิ
ขังไว้ขังไว้
อย่าตากล้องยังเหม็นดีอย่า
เป็นไงบ้าง
ตายไหม
เป็นไงบ้างตัว หอมเปล่า อ้วกยัง อ้วกยัง อ้วกยัง
บอกแล้ว
อ้วกแล้วอ้วกแล้ว
โอ้ยเยี่ยเหม็นเล่นอะไรวะเนี่ย
อ้วกยัง
เฮีย กูออกเลย
อ้วกยัง
เป็นยังไม่รู้ว่าเป็น
ตัวโอเคเปล่าเป็นไงบ้าง
เหม็นปวดหัว
โอเคโอเคยอมเราเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว เหม็นไหม
ขอดูหน้าหน่อย
เหม็นมาก เอาไปเลยเนี่ยเก็บไปเลยเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย
เหม็นไหม เหม็นไหม
เหม็นดิ ไม่เหม็นแล้วเนี่ยเปิดเข้ามาไม่ได้กลิ่นแล้วเนี่ย
ชอบป่ะ ชอบป่ะ
ไม่ชอบเหม็นเก็บไป
ไม่เป็นไรไว้อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
อยากจะบอกว่า ขากูเปียกหมดแล้ว มันระเบิดตรงขากู
เออน่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาไว้ค่อยเก็บทีเดียว
เนี่ยเก็บทิ้งให้หมดเลยเอาไปทิ้ง
เก็บไว้
พอแล้วมันหยดจับดีๆดิ
เอาไว้อันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว แก้สำเร็จไหมวันนี้
ไม่สำเร็จ
อ้าวทำไมไม่เหม็นเหรอ
เหม็นแต่ยังไม่อ้วกไง
พวกมึงแกล้งกันทีไรทำไม กูโดนลูกหลงทุกทีเลยอ่ะ
ไม่สำเร็จเหรอรู้แล้วยังไงสำเร็จเอานะ
ทำไม เฮ้ยไม่เล่นเหม็นมากเฮ้ย เหม็นมากเหม็นมากขออันนี้ของจริงผมกิน
อ่ะอย่างนี้สำเร็จไหม
โดนหัวนี่แย่อะ
อย่างนี้สำเร็จเปล่า
เป็นมาก
อย่างนี้สำเร็จยังไหนบอกเลยอย่างนี้สำเร็จเปล่า
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วเนาะยอมยัง
แล้ว
โอเคค่อยสบายใจ
โอ้ยเหม็นมากจะ
โอเคครับ
เป็นลมแล้วอ่ะ
สำเร็จเปล่าโอเคเนาะ ครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนถ้าเด็กๆก็อยากซื้อเล่นก็ไปซื้อมาเล่นได้
ไม่อันตรายไม่อันตราย
ชักอะไรไปซื้อมาเล่นก็ไปเล่นได้เอาไปโยนใส่คนที่เราไม่ชอบนะ
เป็นโรคชักกระตุกแล้ว
วันนี้
เหม็นมาก
ลาไปก่อนไม่ใช่จะบอกลาไปก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเอามาเข้าใกล้ดิเอามาให้เราถือบ้างปะล่ะ
สวัสดีครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆจ้ากดกระดิ่งด้วยไปแล้วสวัสดีครับ
บื้อ
มันเหม็นมากเลยอ่ะเมื่อกี้เอามาแหย่จมูกได้ยังไงอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Ozrealman จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆอย่างนี้อีกนะครับ